พระราชวังหลวง และป้อมปราการ ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเทมส์ของกรุงลอนดอน ในประเทศอังกฤษ เป็นพระราชวังที่เดิมสร้างโดยพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษ เมื่อปีคริสตศักราช 1078 ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ผีดุที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก ก็คือหอคอยแห่งลอนดอน Tower of London ที่นี่เคยใช้เป็นป้อมปราการคุมขังนักโทษที่มียศสูงศักดิ์และยังเป็นสถานที่สำหรับประหารชีวิต และทรมานนักโทษอีกด้วย และวิญญาณที่เล่าขานกันว่าดุและเฮี้ยนที่สุด และมักจะปรากฏให้เห็นกันบ่อยๆ ที่หอคอยแห่งนี้ นั่นก็คือวิญญาณของพระนางแอนโบลิน มเหสีองค์ที่สองในพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ซึ่งพระนางถูกประหารชีวิตฐานนอกพระทัย ซึ่งก็คือนอกใจนั่นแหละ ว่ากันว่าตอนที่กำลังจะประหารพระนาง ในขณะที่เพชฌฆาตยกพระเศียรชูขึ้น ดวงตาของพระนางยังคงลืมอยู่ และจ้องมองด้วยสายตาอาฆาตแค้น พร้อมกับพระโอษฐ์ที่ขมุบขมิบเหมือนกำลังสาปแช่งอยู่ และผู้คนที่ไปดูเหตุการณ์ถึงกับตะลึงงงงันกับภาพที่เกิดขึ้น และหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป มักมีผู้คนเห็นพระนางมาปรากฏกายให้เห็นบ่อยๆ ในสภาพหัวขาดยืนชูหัวขึ้นด้วยมือข้างหนึ่ง และบางครั้งมักมีเหล่าทหารยาม มักจะเห็นร่างของหญิงสาว ปรากฏกายในร่างของหญิงสาว ในชุดผ้าคลุมเดินหิ้วหัวของเธอเดินเล่นแถวริมระเบียงของป้อมปราการ ที่ถูกปิดตาย พร้อมกับได้ยินเสียงโซ่ตรวนลากกับพื้นไปมา พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่น่าสยดสยองภายในห้องประหาร และทุกวันก็ยังคงมีเหตุการณ์แปลกๆ ให้เห็นทุกคืน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ แบบนี้หรือไม่